สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้ามาอีก สองเดือนกว่าที่บ่ได้อ่าไลฟ์สดในบ้าน บ้านสวนแสนศรีนะครับโคกหนองนาใน อ่าตำบลร่องเข็มอำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่ก็มาเปิดตีอ่าเข้า ใน อี พี นี้นะครับ ก็จะมาดู การ อัปเดตนะครับตั้งสี่เดือนกว่าๆในนิทรรศการบ้านสวนแสนศรีนะครับ ก็ลงโดยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้เลยมาอัปเดตใน สาม สี่เดือนนะครับที่ได้ลงปลูกเข้าไป อ่ากว่าจะกว่ามาถึงในจุดจุดนี้นะครับเนาะก็รู้สึกอ่าได้เจอปัญหาแล้วก็เจอความภูมิใจต่างๆ อันนี้ก็เป็นวันที่สิบสองกันยายน อ่าหกสี่นะครับเนาะตรงกับวันจันทร์ ที่ถึงนี่ก็มาอัปเดต ใน อ่าเข้านะครับ ตอนนี้เข้าก็ได้ประมาณสองเดือน สองเดือนกว่าๆแล้วครับเนาะก็มาฮื้อชมใน อี พี นี้ก็ หลายๆอย่างที่เจอปัญหาในเรื่องของการปลูกข้าวแล้วก็แต่ก็ภูมิใจอ่าหลายๆอย่างที่ได้เกิดขึ้น ในบ้านสวนแสนศรีอ่าในตู้เย็นหลังบ้านของอ่าในของของเฮานะครับเนาะนี่ก็สภาพของอ่าข้าวอ่าเป็นข้าวพันธุ์เมโจ้นะครับแต่ก็รู้สึกว่ากลิ่นหอมนะครับวันนี้ก็เริ่มช่วงนี้ก็เริ่มใส่น้ำไปเรื่อยๆนะครับใส่น้ำไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาเริ่มชูชูงวงแล้วครับออกออกงวงเข้าออกงวงเข้านะครับเนาะก็ด้านด้านข้างๆเป็นก็เริ่มตกแต่งคะน้าบะคะน้านะครับคะน้าเข้า วันนี้ก็ได้เอาน้ำใส่ตัวอ่าน้ำก็ สูบมาจากอ่าในธนาคารใต้ดินที่เขา เขาทำไว้นะครับเนาะ ที่เขาทำไว้ก็มีธนาคารใต้ดินเดี๋ยวเราไปดูอ่าในธนาคารใต้ดินที่เขาได้ขุดไว้อ่าทดสอบตอนแรกคิดว่าจะ อ่าทดสอบในเรื่องของจะขุดสระโดยบ่ต้องปูผ้านะแต่ก็เจอปัญหาคือน้ำเก็บน้ำบ่อยู่ในช่วง หน้าแล้งนะครับอันนี้ก็เป็นธนาคารใต้ดิน อ่าเป็นธนาคารใต้ดิน แบบเปิดนะครับแบบเปิดแล้วตอนนี้ช่วงนี้หน้าฝนน้ำก็เยอะนะครับเยอะเต็มสระเลยอ่าปลาที่เคยอ่าเก็บไว้ตีเลี้ยงไว้ในนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ก็ยังออกไปออกมาหมด แล้วก็เอาผักกระเฉดอ่าผักกระเฉดบ้านอ่าผักกระเฉด หน้าเหมือนกันแต่ก็ก็กินได้อยู่นะกินได้อยู่ก็เอามาปลูกได้เหมือนกันก็เลยใจน้ำในตัวนี้ครับดูดเข้าใส่ในเข้าในช่วงหน้าตีบ่มีบ่มี อ่า สระสระบ่มีน้ำนะครับใน ในป่าที่เขาเลี้ยงป่าไว้นะครับในในสภาพป่าเขาก็ดูดใส่ในสระเก็บน้ำไว้ตัวนะครับเนาะช่วงนี้ก็เข้ามาในในเดือนที่สี่ละอ่าในเดือนที่สี่ที่ผลผลิตที่เริ่มจะอ่าตัวบางตัวที่อายุการปลูกอ่าการปลูกก็สั้นลงอ่าสั้นลงเขาก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตดีได้ไปดูเสาวรสแล้วก็ ในอ่าในสวน อ่าเสาวรสที่เขาจะใจ อันนี้เป็นเสาวรสที่เขาจะใจไว้ ให้ขึ้นก้างนะครับ เพื่อไว้ปกคลุมเป็นลมเงาของผักกรูดนะครับเป็นผักกูดก็มีผักกูดอยู่อยู่ตัวอยู่ประมาณ อ่าบ่ถึงงานครับคงจะประมาณสัก อ่านิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสองร้อยกว่าต้นอ่าแต่นี่ก็ อ่าก็มาอัปเดตผักกูดก็ได้ประมาณสี่เดือนละครับเนาะผักกูดก็ได้ประมาณสี่เดือน แต่เขาก็ทดลองปลูกครับโดยโดยอย่าดูจาก YouTube นะครับดูจาก YouTube อันนี้ก็คือผักกูดนะครับ ในระยะสี่เดือน อ่าระยะสี่เดือนเขาก็ เริ่มหันผลละเริ่มแตกยอดแตกนอนะครับผักกูดก็เริ่มแตกนอจากที่ต้นน้อยๆนะครับเนาะแต่ปุ๋ยของเขาก็ทดลองใส่ขี้งัวนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าถ้าใส่ขี้งัวเนี่ยหญ้ามันเยอะนะครับหญ้ามันเยอะ แต่นี่ก็มันก็สามารถใจได้อยู่อ่าจะใจได้อยู่อ่าตอนนี้ก็ผักกูดเริ่มหันผลสูงขึ้นแล้วครับ ได้เพียงแอวละนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นผักกูดในสวนเขาทดลองปลูกนะครับ ตอนนี้ช่วงเป็นช่วงทดลองในปีแรกนะครับเนาะก็มาดู ดูการการเจริญเติบโตของผักกูด ก็หันแล้วก็ชื่นใจอยู่อ่าก็คาดหวังอยู่ก็ ก็มีผล ก็น่าน่าจะได้ผลผลิตในปีถัดๆต่อไปนะครับ ส่วนอ่าเสาวรสหรือว่า อ่ากระทกโลกนะครับคนภาคเหนือเขาฮ้องกระทกโลกก็ เริ่มออกผลผลิตเยอะมากนะครับ ที่จริงก็ได้สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ จากอันอินเทอร์เน็ตแล้วก็ส่วนอ่าส่วนเกษตรบางบางสวนนะครับ ที่จริงก็เปิ้นว่าเป็นสีม่วงนะครับ ที่จริงเปิ้นว่าเป็นสีม่วง แต่นี่ก็ ดูว่ามันจะออกมาผลโอ้ย ออกมาผลผลิตเป็นสีอย่างแต่นะครับ อันนี้ก็ อ่าก็ลดลดไปอย่างนะฮะอันนี้ก็เป็นเสาวรสนะครับ เป็นเสาวรสก็ เรามาดูอ่าแหมไปดูแหมอีกด้านหนึ่งนะครับ ไปดูอีกด้านหนึ่ง ก็ ก็มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับเนาะอันนี้ก็ ในขัน อ่าคันนาทองคำนี่ก็ พอดีเอาดอกไม้มาใส่ป่วยก็หวังว่าคิดว่าเอาไว้เป็นห่มเงาของต้นพริกนะครับ ต้นพริกก็แอบแอบแอบอยู่กับ ดอกไม้นะครับ เอาความสวยงาม ดอกไม้ก็เพื่อเอาเก็บเข้าไปไว้ไปวัดไปวัดนะครับ เอาไปวัดไปวัดไปวา อ่าก็ผสมผสานเพื่อให้ดูมีดูมีสีสันขึ้นไปเนาะเพราะว่าบ้านสวนแสนสีก็ต้องมีหลายๆสีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ดูอัปเดตเข้านะครับเข้าสองเดือนนี่ก็ ก็ดูแล้วสภาพแล้วก็ชื่นใจอยู่นะครับโดยตีทดลองบ่เคยปลูกสักเดือนนะครับ เป็นปีแรกเพราะว่าช่วงก่อนๆตีเขาก็ให้เขาไปเจ้าไปนะครับ แต่ปีนี้เขาเป็นคนทำเองอ่าทำเองเขาก็รู้สึกจะได้ผลผลิต น่าจะ ชื่นใจอยู่แต่ก็ยังรอผลนะครับรอผลอีกรอบหนึ่ง อันนี้เข้าเป็นข้าวพันธุ์เมโจนะครับเมโจสองอ่าเป็นห้องของเมโจสองนะครับก็ได้อ่าได้การสนับสนุนจากอ่านายพองไหลสอจากบ้านทุ่งศรีนะครับเนาะเปิ่นก็ฮื้อต้นกาเข้ามาก็ลองมาปลูกทดสอบปลูกดูนะครับเนาะส่วนในในสวนที่ ที่เราปลูกไว้นะครับเนาะอ่าส่วนส่วนใหญ่แล้วในสวนเขาก็ใส่ทั้งผลไม้ อ่าผลไม้ หลายๆอย่างนะครับอ่าหน่อไม้ อ่ามะขามมะขามใหญ่นะขามยักษ์ควักใหญ่นะครับเนาะแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเองถั่วปุงถั่วปูมะเขืออ่าอย่างหลายๆอย่างเขาก็ อ่าก็เอามาปลูกแล้วก็ขายไปผลผลิตขายไปได้ไปได้บางส่วนแล้วนะครับส่วนป่าก็ อ่าตีหันขืนมานี่ก็คือป่าอ่าในสระสระแต่ละสระมีทั้งหมดอยู่สี่สระอ่าตีเฮาได้เคยอัปเดตไป อี พี ก่อนๆนะครับเนาะตัวนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวได้ขายไปนะครับเนาะอ่าได้ขายปลาดุกได้ขายปลาได้ขายปลาดุกขายปลาตะเพียนนะครับอ่าปลาตัวนี้ก็สี่เดือนกว่าๆก็เริ่มผลผลิตก็เริ่มได้ขายแล้วนะครับเนาะส่วนอ่านอ อ่าอย่างมะน้อยงูนะครับมะน้อยงูก็เริ่มจะผลผลิตจะเริ่มหมดละ อ่าผลผลิตเริ่มหมดละแต่ก็อ่าได้ขายอยู่อ่าก็ได้ผลผลิตได้ขายอยู่อันนี้คือมะน้อยงูที่เขาปลูกไว้ก็ได้แซมไปแหมเบื้องต้นแต่บางตัวที่เขาบ่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอ่าตัวต้นมะน้อยงูก็เริ่ม พีออกมาแหมพีอ่าพี่ยอดออกมาแหมครับฮือผลผลิตเขาแหมเพิ่มเติมแหมแล้วก็ออกดูยอดครับยอดก็จะเริ่มออกมาแหมแหมรอบหนึ่งนะครับส่วนต้นมะพร้าวที่เราเคยสั่งมาจากราชบุรีนะครับเนาะเป็นบ้านบ้านแพ้วนะครับบ้านบ้านแพ้วนะครับเนาะ ตีจากราชบุรีตีเอามาปลูกไว้นี่ก็ อ่าปลูกตอนตีรวมอ่าตีขุดสระครั้งแรกก็เอามาปลูกเลยนะครับก็สี่เดือนเหมือนกันครับเนาะก็ดูแล้วดูต้นใหญ่เร็วนะครับดูต้นใหญ่เร็วอ่าแสดงว่าปุ๋ยที่เขาใส่ไปอ่าขี้งัวอย่างพวกนี้ครับเนาะเอาขี้งัวใส่เอาผลเอาปุ๋ยบางตัวใส่นะครับ ส่วนมากก็อย่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เสียส่วนใหญ่นะครับเนาะตั้งเศษอาหารที่เขามักไว้ตัวอ่าก็เอามาใส่ตัวนะครับเนาะก็ได้ผลผลิตดีอ่าส่วนบางบางส่วนบางหนึ่งก็เอาไปขายละครับเนาะอ่าถ้าไปกลับไปดู อี พี ต้นๆอ่าส่วนมูนี่ก็อาจจะบ่สูงตอนนี้เริ่มสูงแล้วนะครับอ๋อก็มีหลายๆอย่างอ่าต้นที่เขาเอาปลูกไว้ไว้กินตัวนะครับไว้กินตัวไว้ไว้ขายไปตั้งหน้าตัวนะครับเนาะอ่าก็หลายๆอย่างต้นมอนก็สูงแล้วครับสูงล่ำหัวแล้วนะครับเนาะสูงล่ำหัวแล้วอ่าเราไปดูอ่าต้นต้นอื่นๆตัวนะครับเนาะตอนนี้ก็ หนึ่ง หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะอันนี้ก็ต้นมอนนะครับเนาะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเขาก็ทดลองปลูก อ่าถั่วฝักยาวโดยใส่เป็นก้างนะครับเพื่อจะได้เก็บเกี่ยวได้ได้ดีก็อ่าตัวนี้ก็หมดไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งรุ่นแล้วนะครับเนาะหมดไปหนึ่งรุ่นแต่ก็ยังยังเก็บได้อยู่นะครับเก็บไปขายได้อยู่ก็ต้นก้างปูก้างถั่วฟักฟักยาวฟักนี่ก็ ก็โอเคอะครับก็โอเคแต่เขาบ่ได้ใส่ อ่าปุ๋ยอย่างอื่นนะครับเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักชีวภาพอ่าก็สารสังเคราะห์แสงนะครับตอนนี้เราก็เลยลองมาลองใส่รอบสองนะครับปลูกรอบสองโดยใส่กระถางนะครับโดยใส่กระถางเพื่อจะได้ให้มาต่ออ่าต่อหยอดไปแหมนะครับเพราะว่าถ้ารุ่นรุ่นแรกนี่หมดไปเรารุ่นสองขึ้นมาเราก็จะได้ได้ได้ต่อหยอดได้ขายไปแหมแหมแหมเรื่อยๆนะครับก็เราดูผลผลผลิตอ่าแต่มันก็ยังอ่าบางสิ่งบางอย่างสารอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่นะครับมันอาจจะบ่โตอาจจะบ่โตเร็วเหมือนอย่างกับ มันจะบ่งามเหมือนอย่างกับตีปุ๋ยเคมีนะครับแต่ก็ยังมันก็ปลอดสารแล้วเวลาเรากินไปก็ได้สบายใจนะครับเนาะ ต้นกล้วย ก็ต้นกล้วยต่างๆก็เริ่มสวยนะครับเติมแตกแตกก่ออ่าก็ได้เริ่มแตกก่อแตกหนอออกมาเยอะเลยครับเนาะแล้วก็มีมะกอกมะกอกน้ำนะครับมะกอกไอ้มะกอก บ้านภาคเหนือห้องมะกอกแกนอ่ามะกอกแกนอันนี้ก็เป็นต้นกล้วยต้นกล้วยนี่ปลูกเมื่อเดือนแปดเหนือนะครับเนาะอ่าเดือนแปดเหนือ เดือนแปดเหนือก็เดือนหกใต้นะครับเนาะเป็นเป็นเดือนเหนือนะครับอันนี้ก็เริ่มมาอัปเดตอ่าแต่ก็ยังไม่ได้ผลผลิตแต่ก็ อ่าตีได้ผลผลิตของกล้วยก็น่าจะอยู่ที่ด้านในนะครับที่เขาเคยปลูกไว้ก่อนอันนี้เป็นปลูกทัดจากมาก็สี่เดือนเหมือนกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มตีสี่เดือนลงมาทุกวันทุกวันนะครับเนาะส่วนผลตัวอย่างอื่นนะครับเนาะหน่อไม้ ที่เขามาปลูกตัวอ่าที่หันด้านหน้านี่คือหน่อไม้ตีเอามาปลูกพร้อมกันนี่ก็หน่อไม้ประมาณสามเดือนนะครับสองเดือนถึงสามเดือนเนี่ยประมาณนี้นะครับเนาะยังบ่ถึงแต่ก็เอามาปลูกเริ่มแตก เริ่มแตกหนออ่าแตกหนอแตกยอดเริ่มหลายๆขึ้นไปแล้ว อ่าส่วนมะขาม ช่วงนี้น้ำดีนะครับฝนตกก็มะขามก็เริ่ม แตกออกสวยอ่าก็ใส่ปุ๋ยเอาขี้งัวใส่อ่าส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นขี้งัวเป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะ ก็ใส่ขี้งัวแล้วก็ดูแล้วต้นมะขามก็สวยดีมะเขืออ่ามะเขือก็ช่วงนี้บ้านในตำบลในเขตตำบลนี่ก็บ่มีไข่ปลูกก็ขายได้ดีครับช่วงนี้มะเขือออกผลผลิตอ่าก็สวยงามนะครับเป็นมะเขือ เจ้าพญาเปิดห้องมะเขือเจ้าพญานะมะเขือ เขือลายนะครับเป็นมะเขือลายนะครับเนาะนี่ก็คือมะเขือลายก็เอาไปขายผลผลิตคนใดอยากได้ในเขตพื้นที่นะครับเนาะก็สามารถมามาดูแล้วก็มาซื้อได้นะครับเนาะอ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มจากตีเมื่อวันที่เมื่อประมาณ พฤษภา <coughs> ขอโทษครับ มาเริ่มจากพฤษภานะครับเนาะจนถึงมาบัดนี้ก็ประมาณเกือบจะสี่เดือนจะเข้าเดือนที่ห้าแล้วครับก็ผลผลิตทุกอย่างก็เริ่มสูงอ่าล่ำหัวมาละจากที่ปกติแค่อ่าซอกเดียวซอกเดียวนะครับอันนี้ก็ เขาจะหันความแตกต่าง ก็ดูแล้วก็ภูมิใจอยู่ตีลงทุนไปเขาหันว่า เอ๊ะลงทุนไปเงินหลายบาท แล้วเมื่อใดจะได้คืน แต่เขาไม่ได้คิดว่ามันจะได้คืนเมื่อใดนะครับเขาเหมือนอย่างกับบางอ่าบาง YouTube นะครับคนที่ทำโคกหนองนานะครับทำสวนก็คืออ่าดอกดินนะครับ ดอกดินตอนนี้ก็เริ่มดอกดินก็เริ่มออกมาแล้วครับแล้วผลผลิตก็เริ่มได้มาป่าเขาก็ได้กินนะบ่ต้องซื้อในช่วงยุคโควิดนะครับเนาะก็หลาย ๆ อย่าง อันนี้ต้นชมพู่นะครับ ต้นชมพู่คาจะคาจะไคต่างๆเขาก็เริ่มใส่ผลผลิต ดังนั้นบัดนี้ก็เลยมาขออัปเดตอ่าในโคกหนองนาบ้านสวนแสนศรีในบ้านร่องเข็มนะครับอำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่อ่าโดยอ่าก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเตือนให้ท่านได้ฮู้เขาจะได้มาอัปเดตดูความเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งในบ้านร่องเข็มเขาจะใจเป็นศูนย์เรียนรู้ศูนย์เรียนรู้ศูนย์ศึกษาอ่าการทำเกษตรผสมผสานนะฮะบ้านอ่าบ้านสวนแสนศรีในตำบลร่องเข็มอำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่ฝาก อี พี นี้ไว้โปรดติดตามแล้วก็คำแนะนำต่างๆนะครับเพื่อให้กับอันชาวสวนเจ้าของสวนได้ได้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นต่างๆด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ตีเข้าสวยๆในบ้านสวนแสนศรีกับสวัสดีครับ